กราบสวัสดีสบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มนาพากินพาเที่ยว ซึ่งวันนี้เนาะหนุ่มนาสิพาทุกคนเนาะมาเที่ยว ชมเส้นทางซอยเนาะ เราสิไปเส้นทาง ข้างหลังเนาะของเซ็นทรัลพระราม2เนาะ เดี๋ยวทุกคนไปเบิ่งไปชมกันเนาะเส้นทางข้างหลังเนาะที่ว่าปั่นรถจักรยานไปหรือว่ารถถีบเนาะ ไปหาเซ็นทรัลเนี่ยมันเป็นทางแนวใดเนาะ แล้วเราสิพาทุกคนปั่นไปเลย ไปเบิ่งเส้นทางเนาะแล้วก็ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลย ไปเลยเนาะ นี่เนาะทุกคน เส้นทางที่ประมาณนี้เนาะ อยู่ขวามือนี่ก็สิเป็นสนาม บาสเนาะมีคลิปลงเนาะอยากมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งแล้วกัน อยู่ข้างหลังนี่เนาะก็สิเป็น นี่นะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ ข้างหลังคอนโด พระราม2นี่ อันนี้ข้างหลังเนาะตึกข้างหลังคอนโดของ บรรยากาศเนาะทุกคนโอ้แดดลมๆเนาะตอนนี้ประมาณ4 โมง 4 โมงครึ่งเนาะ4 โมงครึ่งนี่ละ ไอ้คนก็ สิมาเที่ยวเส้นนี้บ่หลายปานใด เพราะว่าเส้นนี้มันเป็นทางเส้นน้อยนะ คนอาจจะเที่ยวหลายปานใด อันนี้ก็สิเป็นโรงงานโม่ปูนเนาะทุกคนปูนที่มัน เอาไปเทตามทางตามหยังปูนก่อสร้างเนาะตัวตึกซ้ายมือ ขวามือก็สิเป็นสวนสระ ที่เขาเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งกัน อยู่หลังเซ็นทรัลเลยเนาะนี่ อยู่ขวามือนี่ก็สิเป็นแบบอู่รถกระป๋องอะนะทุกคนรถสองแถวน้อย เป็นอู่เนาะ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นโรงงานปูนเลย นี่เนาะรถกระป๋องนี่มาจอดเต็มอยู่นี่หลายขนาดนั้น แดดลำไรลำไรเนาะตอน4 โมงยังแดดอยู่แต่ว่า6 โมงไปก็สิห่มเนาะทุกคน นี่นะทุกคน สวนอันนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันเปิดเนาะ ซึ่งสวนเซ็นทรัลนี่ สวนก็เอิ้นสวนปาร์คหั้นนะ ยังบ่เปิด แล้วก็เป็นร้านอาหารนี่ก็สิเป็นเพิ่นบูรณะใหม่ให้ม้างให้ถอนแถวนี้
เอามาให้เคยตายเลยก่อน
นะทุกคนตอนนี้เรามาฮอดเซ็นทรัลแล้ว อันนี้เป็นข้างหลังของเซ็นทรัลเนาะ ตอนนี้ก็สิเป็นบริเวณหม่องเขาจอดรถเนาะ เซ็นทรัลพระราม2เดี๋ยวเราสิไปเบิ่ง ข้างหลังเนาะที่เป็นสวนดอกไม้ ไปกันเลย เราอาจสิหาหม่องจอดรถถีบเอาไว้เนาะ เดี๋ยวเราสิจอดรถเราไว้นี่ก่อน จักรยานเรา เนาะทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดข้างหลังของเซ็นทรัลพระราม2อันนี้เราจอดรถ จักรยานเราไว้นี่ ข้างหลังมันก็สิบูรณะใหม่เนาะเฮ็ดเพิ่มเติมออกมาเนาะ ข้างหน้าก็สิเป็นสวนดอกไม้เนาะทุกคน แล้วก็ข้างขวามือนี่ข้างนี้ ก็สิเป็นสวนปาร์ค สวนที่แบบเขามาให้คนออกกำลังกายหรือว่ามีการจัดงานโชว์อีหยังเนาะเพิ่นสิมาเฮ็ดอยู่หม้องนี้เนาะแต่ช่วงนี้เนาะเพิ่นปิดไปแล้ว บ่ให้คนเข้ามา ปิดแบบบ่ให้มีคนเข้ามานะ โอ้แต่ตอนนี้โคตรร้อนเลยแบบว่า มันแดดทุกคน ตะเว็นยังบ่ตก ข้างหน้าก็สิเป็นสวนดอกไม้เนาะเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งสวนดอกไม้เนาะงามๆ โอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งสวนดอกไม้กันเลยทุกคน นี่ทุกคน นี่มันสวนดอกไม้เนาะ เช็นทรัลพระราม2ที่เพิ่นบูรณะใหม่เนาะข้างหลังก็สิเป็นประมาณนี้เมื่อก่อนมันสิบ่เป็นแนวนี้เนาะ อันนี้เพิ่นได้สร้างตึกขึ้นมาอีกบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะข้างบนมัน เดี๋ยวเรามาเลาะชมสวนดอกไม้กันเลยทุกคน โอ้ งามๆเลยเนาะ แต่สวนนะข้างหน้าเพิ่นบ่ให้เข้าเลยเนาะ เพราะว่าปิดไว้เนื่องจากโควิดเข้ามานี่ก็ บ่ให้เข้าไปเลย ปกตินี่วันอาทิตย์นี่คนสิมาหลายนะแถวนี้นะ แต่ว่า ช่วงนี้แบบบ่มีคนมาเลย แต่ก็ตอนแลงเนาะคนสิมาแล่นในสวนนี่หลายแต่ตอนนี้บ่มีแหละ เพราะว่าเขาบ่ให้ แล่นออกกิจกรรมอิหยังเนาะ เราก็ไป ถ่ายไกลไสบ่ได้เนาะช่วงนี้ก็เลยมา ถ่ายรีวิวให้ทุกคนเบิ่งแบบ บ่อนท่องเที่ยวเก่าหรือว่าแนวใดเนาะ ก็อดเบิ่งชมไปนำกันทุกคน อันนี้อาจสิเป็นดอกไม้เพิ่นปลูกใหม่เนาะเพิ่นสิเอามาปลูกใหม่ตลอด เพราะว่า ตัวใดมันเก่าไปเพิ่นก็สิเปลี่ยนถ่ายออก เราก็เคยมาถ่ายสองเทื่อแล้วเทื่อที่สามเทื่อนี้เนาะ นะทุกคน โอ้สวนดอกไม้งามๆเด้อทุกคน ว่าจะเข้าไปใส่อยู่ในสวนเนาะเข้าบ่ได้ เนื่องจากเพิ่นปิดเลย เพิ่นสร้างออกมาใหม่เนาะเซ็นทรัลอย่างยาวเลย เอาแล้วเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเราก็พาทุกคนมาเบิ่งข้างหลังเซ็นทรัลแล้วก็ หยังหลายเนาะฝากทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเนาะกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ก็ขอขอบใจเนาะทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเรา